สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้เนาะนี่ที่ชื่อนี้เลย อ่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าน้องสั่งอะไรไปเนาะ โอเค นี่นะคะเป็นของน้องคนนี้ แล้วก็ ที่น้องสั่งไปนะคะ ก็จะตามรายละเอียดอันนี้เนาะ นี่ อันนี้คือรายละเอียดที่น้องสั่งไปนะคะ โอเค ก็ น้องสั่งแมทโฟมไปแปดสิบถุงนะคะ แล้วก็มาใส่แมทโฟมก่อน อันนี้ถุงละยี่สิบนะคะ ก็สองนะคะ สอง สี่ สี่แล้วนะ หก หกละ แปดนะคะ แปดสิบนะ แปดสิบนะคะ แล้วก็น้องสั่งเป็นกระดาษฟอยล์อีก กระดาษฟอยล์อันแรกนะคะ แปดถุงเนาะ โอเค ก็ใส่ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ โอเค ต่อมาก็เป็นสติกเกอร์ที่ที่อยู่นะคะ หนึ่งร้อยดวง ก็นี่นะคะ หนึ่งร้อยดวงเนาะ ใส่ลงไป อ่ะ แล้วก็เป็น อันนี้กระดาษโน้ต ห้าสิบ กระดาษโน้ต ยี่สิบบาทนะคะ ก็คือ ห้าสิบแผ่น ก็นี่นะคะ นี่หนึ่งแพ็คแบบนี้ไป ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์การ์ตูน อีกนะคะ โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอขอนะคะหรือแป๊บนึง อ่ะ อันนี้สติกเกอร์การ์ตูนนะคะ ไป ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็จะมีเป็นตารางออมเงินอีก ยี่สิบห้า ใบนะคะ โอเค แล้วก็ไปดูตารางออมเงินนะคะ นี่นะคะ ยี่สิบห้า ใบ ก็ใส่ลงไปเลยเนาะ นี่นะคะ ตารางออมเงิน ยี่สิบห้า ใบ แล้วก็น้องจะสั่งเป็นอะไรอีกอะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ขอบคุณนะคะ โอเค ก็จะเป็นสติกเกอร์อันนี้ นี่ ที่น้องออกแบบส่งมาเองนะคะ แล้วก็เป็นกิฟต์อีก สี่สิบ ตัวนะคะ เอ้ย กิฟต์อีก ยี่สิบ ตัวนะคะ ก็ นี่นะคะ ถุงหนึ่งนะ ยี่สิบ ตัวนะคะ โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นถุงแก้วการ์ตูนนะคะ เก้าสิบ ใบนะคะ นี่นะ อ่ะ แล้วก็เป็น สติ๊ก แล้วก็เป็นสติกเกอร์ใบละห้าบาทสองใบ โอเค ห้าบาทสองใบเนาะ ก็นี่นะคะ ตามที่น้องเลือกมานะคะ สองใบ โอเค ใส่ลงไปนะ โอเค แล้วก็เป็น สมุดเล่มเล็กสองเล่มนะคะ นี่นะคะ เป็นสองเล่มนี้เนาะ นี่สองเล่มนะคะใส่ลงไป แล้วก็เป็นอะไรอีก ตารางออมเงินอีกสองร้อยใบนะคะ ก็นี่เลยนะคะ นับเรียบร้อยแล้วเนาะสองร้อยใบ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็นี่ที่สั่งใหม่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษฝอยอีกแปดถุงนะคะ ก็นับลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แปดถุงพอดีนะ อ่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นอะไรอีก เป็นดินสออีกยี่ยี่สิบสี่แท่ง ก็นี่เลยนะคะ ยี่สิบสี่แท่งนับเรียบร้อยเลยนะคะ ยี่สิบสี่แท่งเนาะ แล้วก็จะเป็นอันสุดท้ายก็จะเป็นกระดาษ กระดาษโน้ตอีก สี่ สี่ห่อนะคะ ก็คือสี่แพ็คนะคะ ก็นี่นะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แล้วก็สี่นะคะ ครบนะจ๊ะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็นที่เราเขียนรายละเอียดเอาไว้นะคะ แล้วก็โอเค เราก็จะไปแพ็คกันเลยนะคะ ขออนุญาต drop กล้องไปแป๊บนึง โอเค อันนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปส่งให้ตอนบ่ายนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนไปแล้ว บ๊ายบาย